ก็ตัดสินใจแล้วครับพี่น้องเดี๋ยว
ดี
เอาคันสีขาวครับ ก็เดี๋ยวให้
ว่าง ท่อนี่เลย
แกใส่ไอ้
รุด
ฮะ
ว่างเอาไปท่อที่นี่ไหม2.5 เมตร
หนูเอาเท่านั้นก็พอแล้วมั้ง
2.5 เมตร
เออ2.6 เมตรไหม
เออ2.6 เมตร
2.6 เมตร บังฝุ่นหน้าเอา2.6 เมตร
เห็นมันอยู่ได้เราก็ได้ยากแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาจ่ายสัก600,000ก่อนนะเจ๊ อีก2 ปีก็มาเอาอีก <laughs> หยอกหยอก
เนี่ย จะการ์ดเลยนี่ ด่วนเลย
กระทะเล็บซื้อสีอัน
ก็น่าจะตัดสินใจไม่ผิดนะ จริงๆก็คันนี้ก็ผมชอบเครื่องแรงดีครับ26แต่ถามว่า26นี่เอาไปวิ่งดินนี่ก็เหลือๆแต่24ก็เหลือเหมือนกันครับ แต่เสียงโหดจริงโหดกว่า24เยอะครับ26รักพี่เสียดายน้องอีกแล้ว คันนี้ถ้าคัสซีได้นะจบเลย แต่ว่าคัสซีมัน อันนี้สวยสู้สีขาวไม่ได้ครับ แต่ถามว่า คัสซีขี้เหร่เยอะไหมไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะครับ แต่สีขาวมันก็ดูสะอาดตาดีครับ รถสีขาว ยังไม่ได้นั่งเลยนะเสียตินได้ขับแล้วผมยังไม่ได้ขับเลย เดี๋ยวต้องไปขับหน้างาน อึ๊บ แอร์เย็นไหมเนี่ย ไหน โอ้ยแทนที่จะเป็นแอร์ ดิจิตอลครับโรโบคอป คันนี้ทำแอร์มาแล้ว
พี่ซื้อไปขับเองบ่
ขับเองก็
ฮะ
ขับเองก่อน
ขับเองก่อนเนาะ ขับไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วย
ใช่ นี่เบาะยังไม่มีเลยเหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาใส่ให้เขาทำเสร็จแล้ว
อ๋อ
คันนี้มีคนขับหรือยัง
มี
ฮะ
ไม่ยากหรอกคนขับ
ไม่ยากหรอกต้องดูคนขับดีๆหน่อยนะ
นะ
เนาะ
ดูยังไงอ่ะ
รถมันสวยไง
เออ
เอาคนฝีมือหน่อยอาจารย์โอไหม
จานโอนะ
เออ
โอ้ยเขาไม่มาหรอก
ฮะ
เขาไม่มาหรอก
อีไปเน่
ถ้ารถสวยมาเนี่ยเนาะ
เออ เดี๋ยวทำให้
เออเนาะ
โอเนี่ยชอบอยู่แล้ว
อันนี้มี ES ไหมเนี่ย
เล่น
อันนี้ไม่มี
ไม่มี ES เหรอ
เฮ้ยมี
ไหน
แต่ว่านั่นไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า
ถ้าระบบ ES นี่ก็คือถ้าเรา
แต่ไม่มีล็อกความเร็วคันเนี้ย
ขับไป เนี่ยก็คือเราเหยียบเบรกปุ๊บเราปล่อยเบรกได้นะ ไม่ต้องเหยียบเบรกแช่ไม่ต้องแช่เบรก สวยครับคันนี้ภายในสวยสวยกว่าคันนู้นเยอะเลย โอเคอยู่นะ
เกี่ยว
ไม่
นี่ยังไม่ได้ดูเฮ้ยคันนี้ดูแล้ว
มีอะไรมั่งเนี่ยมีอะไร
ไม่เดิมๆนี่เดิมๆใช่
อ๋อฟิวเหรอ
แต่คันนั้นยังไม่ได้ดูแต่อันนี้เดิมๆไม่ได้มีอะไร
น้ำมันนะ โอ้ยน้ำมันตกเกแล้วเว้ย
เต็มถัง น้ำมันเต็มถัง
ไม่รู้ว่าเอาไปนี่ใช้งานนี่จบหรือเปล่าไม่รู้ต้องแก้อะไรไหม
ลูกปืนปลายเกียร์แน่นอน รอดู
แต่จุดอ่อนของโรบอคอปก็คือลูกปืนปลายเกียร์จริงๆ
ปล่อยครับ งาน ม
นี่เกียร์ใหญ่
ี สองข้างเลย
แหนบหน้า7เสริมแหนบไปแล้วดิแหนบไทย
ว่า
กระบอกดำคู่ไอเหล็กคู่ครับ
นี่เขาดามไปแล้ว
อันนี้ดามให้แล้วใช่ไหม
ดามแล้ว
คันนี้คัสซีสวยจริง ถูกใจครับ บางฝุ่นหลังต้องไปแก้ใหม่ครับ เอ๊ะเต้าแหนบเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
อันนี้จะเป็นขาเดียวครับ
นี่เหมือนของนนท์เลยเนาะ เหมือนกันเลย เหมือนกันเป๊ะ เหมือนกันเลย
ดับเครื่องให้เขาไปคันนี้
ครับ
ดับเครื่องให้เขาไป ดับเครื่องนะ
สตาร์ทได้ต้องถอยก่อนเนี่ย
อ๋อเออเนาะ
จะค่อย ดับไปเลยครับ
ดับเลย เสียงเครื่องเสียงท่อไหมสุดจัดจริงๆเลย ใครอยากได้เครื่องแรงก็มาดูครับคันนี้คัสซีก็มัน ขี้เหร่ไม่เยอะหรอกเนาะ
ไม่เยอะหรอกแต่นั่นมันเนียนนะ
แต่นั้นมันเนียนกว่า
สวย
เอบาร์ไหม หรือว่าอะไร
ได้ดู
ฮะ ดูไว้หน่อย
ได้มา
เอบา
34
โรโบคอปแต่งยุ่นสวยหรือเปล่า
ไว้
ฮะ
แต่งเหมือนรถไอ้ที่อยู่ลงทวน8น็อตอ่ะ
บ่
ใส่หมวกใส่กระเช้า ทากระจก S700
ใช่ไหม
แล้วก็ใส่ไฟแบบ สวยเลย เดี๋ยวรูปให้ดูสวยเลย แต่นี่มันผมรถหน่อย ตอนมาหาตอนนั้นก็ไม่มีหรอก
ไหน
ไม่มี 6SK หรอกตอนนั้น
เอ๊ะทำไมจะไม่มี
ไม่มี ตอนที่มาหาแล้ว
เกียร์ฝากจะเป็นช็อปเบรกนะตัวนี้ เกียร์ดังอยู่นะอันนี้เป็นเกียร์เหล็กครับเกียร์เหล็กก็ทนอยู่ ทนกว่ามีเนียมอยู่ไอ้นั่นเกียร์มีเนียม
เนี่ยคัสซีเขาไม่ได้โป๊เลยเนาะ
ใช่ไหม
ปกติบางอู่มันโป๊มาไงเนี่ยไม่ได้โป๊เลย เนี่ย ไม่มีรอยโป๊หรอก บางเหมือนกันแล้ว
ฮะ
เหมือนกันแล้ว
เหมือนกัน ว่าเหมือนกันเลย
เราเดียว
โอ้อินซี
เจ้าชื่อเจ้า
อินซีเหรอ
อินซี
อินซีขาว
สีขาว
ใช่ไหม
เจ้านกขาว
อีเจ้านกขาวเหรอ
เจ้าอินซีเจ้าอินซีนี่แหละ
เจ้าอินซีเหรอ
นั่นแหละ เจ้าอินซี นี่พอดีเลย ได้อันนี้ด้วย
ไหน
เนี่ยสองข้างไง
เออ
ปกติจะมีแค่ข้างเดียว
แข็งแรงอยู่มั้งเนาะ ใช่ไหม
อันนี้หูช้างอะไรนี่
หูช้างคู่ไหม
ช้างคู่
โอ้ได้คู่อีก
หูช้างเหมือนกันกับรถนนท์เหรอ
หูช้างคู่
หรือไม่เหมือน ไม่เหมือนหรอก
ก็จะจ่ายเขา600,000ก่อนนะ600,000ก่อน
ต้องยกหน้าเลย
ต้องยกไหม
ยกมันจะได้สวยกว่านี้อันนี้ไม่สวย ยกหน้า
ต้องยกมั้ง
แต่มันก็วิ่งได้แต่มันต่ำไงมันต้องหน้าเชิดกว่านี้
ใช่ไหม
ใส่กล่องยก
ติดฟิล์มแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
โอเคครับ เจอกันใหม่ครับ
ไฟติดไหมดูไฟ
เออเปิดไฟดูสิ ติดอยู่ นี่ซีนอนเด้
อ๋อ
โอ
นี่ตัดหมอก้เดี๋ยวลองเปิดฝั่งมา ติดไหม อ๋อไม่ได้โตหรอก เอ้า ไฟเลี้ยวฝั่งนี้ไม่ติด
อันนี้เปิดพาหมากแล้วใช่ไหม
ใช่
เอ้าไฟรีทางนี้ก็ไม่ติด นี่
ติดนี่ตัดหมอก
โอ้ตัดหมอกก็ไม่ติดดิ
แต่ไฟเลี้ยวเนี่ย ให้เราเกะ
เออ ไฟเลี้ยวไม่ติด เก็บงานทันไหมเนี่ย ตอนนี้เย็นแล้วด้วย ต้องเอาไปอัดจาระบีอีก
เป็นติดแค่ดวงเดียว ติดแค่นั้น ไว้ติด
เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับคลิปนี้